สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอฟ เอส สิบเก้า อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับผมเหงาหงอยอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในงานขนไม้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปขนไม้ในป่านะครับผมสำหรับวันนี้นะโดยรถที่เราจะใช้ในการขนไม้ก็คือ New Holland ครับผม เจ็ดหกสามศูนย์ คันนี้เลยครับผมเป็นรถไถ รุ่นใหญ่นะครับอ่าอันนี้ผมลากหางโรเบตนะครับไปต่อแบบว่าต่อพ่วงเสริมมานะครับผมนี่เป็นไงทุกคนไปต่อพ่วงเสริมมานะครับผมให้มันลากหางโรเบตได้นะเป็นไงคนโคตรเท่เป็นไง เอเค อันนี้ไม่ต้องพึ่งหัวลากเลยครับ <laughs> เอารถไถครับผม รถไถเราเอาอยู่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปในป่ากันครับเดี๋ยวเราจะเข้าป่ากันเลยครับผม นี่รถไถคันนี้เสียงท่อลั่นมากครับ ตั้งแต่ไปซื้อมาเนี่ยเอ่อหมายหมายถึงซื้อในเกมนะเออ หมายถึงซื้อในเกมนะตั้งแต่ไปซื้อมาเนี่ยก็เพิ่งออกงานครั้งที่สองครับสำหรับรถคันนี้นะ โอ้โหเสียงท่อแบบลั่นเลยว่ะ ลั่นมากครับเสียงท่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกลัวเสียงท่อมันจะดังเกินไป โอเคครับไปไปกันต่อเลยเมื่อกี้ผมไปลดเสียงใน โอ บี เอส นะเสียงมันดังเกินไปนะครับ โอ้โหเสียงท่อแบบลั่นอ่ะทุกคน เป็นรถไถรุ่นใหญ่ครับผมลากไม้เต็มโรเบตนี้สบายครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเอ่อหางโรเบตผมมันจะตูดมันจะยกนิดนึงนะ <laughs> เฮ้ยช่างมันนะผมช่างมัน เดี๋ยวใส่ไม้ไปน่าจะลงนะ อ๋อ ไปแล้วครับ โอ้หลบทางให้รถปูนก่อน เดี๋ยวเราต้องเข้าป่าครับวันนี้ <laughs> เข้าป่าลึกครับวันนี้เข้าป่าลึก เดี๋ยวเราไปขนไม้ออกมานะทุกคนคือช่างตัดไม้เนี่ยเขาตัดไว้ในป่าแล้วนะเขาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้นะครับแล้วเราก็ไปขนเอาอย่างเดียวนะครับผม เรามีหน้าที่ขนไปอันนี้นะเรามีหน้าที่ขนไปลงเลื่อยไม้ครับผมอ่า งานหมูครับไม่รู้ว่าหมูหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าหมูหรือเปล่าครับผมงานนี้นะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ เรามีหน้าที่เอาขึ้นรถอย่างเดียวแล้วก็เอามาส่งลงเลื่อยครับผม นี่ซ้ายมือเลยครับ อันนี้ไม่ใช่กองนี้นะต้องเข้าไปข้างในอีกนะครับต้องเข้าไปอีกลึกเลย ต้องเข้าไปในป่าโน่นนะทุกคน อันนี้น่าจะมีรถสิบล้อมาใส่เอานะ แต่ว่างานของเราก็อยู่ด้านในครับ โอ้โหดูดิ ชิบหายแล้ว มันติดอะไรมันเนี่ย ติดลมแล้วเนี่ยโอ้โห ทุกคนดู ทางเข้าอะเนี่ย ธรรมดาครับทางเข้าป่า โอ้เสียงท่อสิบล้อเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เสียงท่อรถไถแบบลั่นเลย เนี่ยเป็นไงเงี้ยเล่นสิบล้อบ่อยครับติดคำว่าสิบล้อเลย นานๆทีจะเล่นรถไถครับ <laughs> โอ้โห พูดผิดพูดถูกครับ <laughs> ฟังจากเสียงท่อครับเป็นไง โอ้ยเสียงท่อลั่นได้ใจครับ เอาแล้วเอาแล้ว ติดลมแล้วครับหางโรเบตจม งามไส้แล้วทีนี้ ติดอะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าท้องมันจะขูดพื้นนะทุกคนนะ ท้องมันต่ำอ่ะ อันนี้มันเป็นหางโรเบตสำหรับบรรทุกรถแมคโครอ่ะมันไม่ได้บรรทุกไม้อ่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโยกใหม่ครับต้องโยกใหม่ โอ้ต้องอ้อมไปครับ โอ้ไปแล้วครับโอ้ล้อฟรีล้อฟรี ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนขนไม้เนี่ยเราจะออกมาจากป่าได้หรือเปล่านะ <laughs> ต้องมาลองดูครับ <laughs> อันนี้ขนาดยังไม่ได้บรรทุกไม้นะเนี่ยแทบจะเข้าป่ายังไม่รอดเลย โอ้โหเสียงท่อ <laughs> โคตรลั่นเลยทุกคน โอ้เขาจะถางป่าตรงนี้เหรอเนี่ย ดูสิทุกคน ต้นไม้บางต้นมันก็ตายแล้วอะ โอ้โหแล้วต้นไม้มาเกิดกลางถนน โอ้ โหแรงมากครับผม นิวฮอลแลนด์ตัวนี้ ไม่เสียแรงครับไม่เสียดายตังค์ด้วยที่ซื้อมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปกลับรถก่อนนี่ครับผมเป็นท่อนไม้ที่เราจะต้องเอาไปนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปหมดหรือเปล่านะ ด้านในนี่เป็นเป็นมันเป็นบ่อทรายนะทุกคนด้านในเนี่ยถ้าเราขับเข้าไปอีก มันเป็นบ่อทรายนะครับ โอ้โหทุกคนดู กองไม้เบลเลอร์เลยจะเอาไปหมดหรือเปล่าเนี่ย โอเคไปครับลุยเลย ลุยโลดครับผมลุยโลดบ่ต้องเอียงมากมายครับ ไหนอะทำไมจับไม่ได้ <laughs> โอเคเริ่มจากท่อนแรกกันก่อนเลยครับ ใส่พอดีไหมนี่ ใส่แล้วก็รัดไว้นะครับจะได้ไม่หล่นนะ บึ้มโอ้โหเป็นไงทุกคน ปึ๊บ ขึ้นทีละท่อนครับ ต้องใจเย็นๆครับผมงานแบบนี้ เย็นไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ปึ๊บโอ้โหต้นไม้มันเบี้ยวด้วยนะ <laughs> ต้นไม้มันเบี้ยวซะด้วยนะครับผม ต้องจัดเรียงดีๆครับงานแบบนี้รีบไม่ได้ครับผมงานหนัก เออ โอเคเดี๋ยวเรารัดไว้เลยแล้วกันครับอ่ารัดสายเบลไว้ก่อนนับหัวท้าย เย่ รัดหัวไว้ครับผมรัดหัวไว้โอเค ไปครับ ลองพื้นก่อนเลยอันดับแรกนี่ อิชเออนี่เป็นไงทุกคน แหมโคตรเฟี้ยวฟ้าว <laughs> โอเคครับไป ลุยกันต่อ แม่วันนี้มาคนเดียวมันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน <laughs> จานเกมเขาพายุเข้าครับผมพายุฤดูร้อน <laughs> พายุฤดูร้อนเข้าบ้านนะผม <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปด้วยกันนะครับ ตอนนี้พายุฤดูร้อนถล่มนะครับผม แถวบ้านผมก็มีเหมือนกันนะพายุฤดูร้อนช่วงนี้ ต้องระวังครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะถึงทำคลิปได้ <laughs> จะไม่หมดหรือเปล่าวะทุกคนเดี๋ยวเราต้องอัดไปให้หมดนะครับเอาไปเอาไปหมดอยู่นะแต่ว่ารถไถเราเนี่ยจะลากออกได้หรือเปล่านะ ถ้าจะเอาหัวลากมามันยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอจัดใหม่ก่อนแล้วกันนะครับไม้มันเบี้ยวอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ยไม้มันเบี้ยวเว้ย โอเคไม่เป็นไรเอ้ยเรามีท่อนเล็กอยู่ตรงนี้นะครับเอาท่อนเล็กไปด้วย อ่าเอาท่อนเล็กใส่ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้โหเสียงรถอะไรวะน่ะทำไมดังแท้ หล่นวะนี่ จัดดีๆครับผมเดี๋ยวมันร่วงนะทุกคน เดี๋ยวเวลาอีกนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้นะมันเป็นงานที่เขาจ้างผมนะครับให้มาบรรทุกเฉยๆนะเออไม่ใช่ผมจ้างช่างมาตัดไม้นะทุกคนไม่ใช่นะ เป็นงานของลูกค้าเขานะครับผม เขาจ้างช่างมาตัดไม้แล้วก็จ้างผมมาบรรทุกไม้นะครับ กี่ท่อนวะเนี่ยเกือบยี่สิบท่อนนะทุกคนต้นไม้สูงอ่ะ เอาไปขายนี่น่าจะได้เป็นหมื่นเลยแหละ ไปครับเดี๋ยวเราอัดไปสูงๆเลยแล้วกัน นี่เป็นต้นอะไรวะเนี่ยต้นสนหรือว่าต้นอะไรวะ ใบแบบนี้เขาเรียกต้นอะไรทุกคน เออไม้ร่วงไม้ร่วง เกือบทับตีน เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยล่วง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  ล่วงบ่นี่ ไม้มันไม้มันไม่ได้มันต้นมันไม่ได้ตรงนะทุกคน <laughs> มันงอไปงอมามันเรียงได้ยากนะ เอ๊ะโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ เออเออเลยเลยเลย เออ เรียงยากจริงๆเลย เอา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  ใจเย็นๆครับผมรีบไม่ได้ครับเนี่ยถ้ารีบหล่นเลยเห็นป่ะ <laughs> ใจเย็นๆครับต้องใจเย็นๆงานแบบนี้ อยากให้ทำคลิปแบบไหนครับเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้ครับผมช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อเกมฟาร์มเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะเกมฟาร์มเนี่ย มันต้องหาเกมใหม่ๆมาเล่นไว้ทุกคน เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาเกมใหม่มาเล่นดู รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะ ต้องลองครับผมต้องลอง โอ้ยหล่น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 เอ้ยทำไมมันวางยากจังวะ <laughs> โอ้โหเนาะ คือวางยากแท้เอาโดดฝั่งหนึ่งก็มาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมไปรัดไว้ก่อนนะจะได้ไม่หล่นนะครับ รัดหัวรัดท้ายไว้นะครับต้อง รัดบ่อยๆแบบนี้นะ จะได้ไม่หล่นนะทุกคน โอ้โหไม้เหลืออย่างเยอะเลยอ่ะวันนี้น่าจะขนไม่เสร็จนะครับ ดูทรงแล้วนะมันใส่ไปได้ไม่หมดนะครับทุกคนนะ มันใส่ไปได้นิดเดียวเอง เอ้ยรู้สึกว่าผมเรียงไม้เอียงหรือว่าไม้มันเอียงวะ ฝั่งนี้มันเรียงตรงอยู่นะเว้ยแต่ว่ามันมันเอียงเข้าอ่ะ โอเคไม่ไม่เป็นไรนะ เอาไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ แต่วันหลังค่อยมาขนต่อครับผมวันหลังค่อยมาขนต่อ นี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนละกัน บึ่มเว้ยไม้ร่วงว่ะ คือเฮียวะ เอ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งใหม่ก่อน ใจเย็นๆเจ็บเออเมื่อกี้วางได้แล้วนะเมื่อกี้ เจ็บโอเค รัดใหม่ก่อน เดี๋ยวล่วงอีก ล่วงครับเดี๋ยวล่วง โอเค แบบใส่ไปอีกสักสองสามท่อนดูมันจะใส่ได้หรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียงม้านะทุกคนนะ <laughs> เหมือนผมได้ยินเสียงม้านะ แถวนี้แหละ เอ้ยไม้ร่วงโอ้โห ไอ้ทุกคนยกไม้แล้วกระโดดขึ้นรถ <laughs> สุดยอด ยอดอิหลีเด เฮ้ยผมว่าผมรัดไว้ก่อน ตอนนี้มันยื่นมาเว้ย เนี่ย <laughs> ยื่นมาเว้ย เรารัดไว้ก่อนนะครับรัดไว้ก่อน โอเค น่าจะใส่ได้อีกประมาณหนึ่ง สอง สามท่อนนะครับใส่ได้อีกประมาณสามท่อน อึ๊บ สามท่อนน่าจะใส่ได้นะ แต่แล้วก็รัดไว้ครับ รัดไว้รัดไว้รัดไว้ รัดเบลไว้นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าสเตย์นะ เห็นป่ะที่รถสิบล้อเขาชอบเอามารัดของกันอะเขาเรียกว่าสเตย์นะครับ โอ้ยมันหันยากแท้ ไปครับผมอีกสองท่อน เฮ้ยมันจะไหลไปไหนเนี่ย ปั๊บโอเคอีกท่อนหนึ่งครับผม ท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่า ล่วงไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> ไปครับท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายครับท่อนสุดท้ายโอ้โหล่วง เออหลบหลบหลบเดี๋ยวหล่นทับตีน มาท่อนสุดท้าย ต้องไปได้สิ แหมเออเกือบเกือบเกือบ ได้ไหมเฮ้ยได้เว้ยทุกคนได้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  สุดยอดครับผม เรียบร้อย นะครับ ไอไอท่อนนี้ผมจะผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเออ ล่วงมานี่ โอเครัดสเตย์ก่อนทุกคน ปึ๊บหนึ่งอัน ตอนนี้อีกหนึ่งอันปึ๊บ นี่อีกหนึ่งอันตอนนี้อีกหนึ่งอัน โอเคครับตอนนี้ รัดเชือกไว้เรียบร้อยครับผมดูดิ โอ้โห เป็นไงทุกคน ทุก <laughs> คนว่ามันจะออกจากสวนป่าได้ไหมนี่เออมันทุกคนว่ามันจะออกจากป่าได้ไหม โอ้โห ดูดิ ไปครับ มา โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถไถเราแรงอยู่แล้ว ไปครับเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อยละกันนะครับ ไปครับผมเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ต้องเบิ้ แบบนี้นะทุกคนถึงจะไปได้นะ โอ้โหโคตรหนักเลยทุกคนดูดิโอ้โหโยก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 จะคว่ำไหมเนี่ยไม่คว่ำหรอกมั้ง หางรถเบียร์ตั้งใหญ่นะครับ โอ้โหผมโคตรชอบรถไถเลยทุกคนดูดิ ล้อใหญ่ๆนะ แม่ เออต้นไม้ต้นไม้ต้องหลบต้นไม้เว้ย โอ้โหเป็นไงทุกคน โคตรเท่ นิวฮอลแลนด์ของเรา <laughs> ดูจากทางนี้โคตรโหดเลยทุกคน อันนี้คือทางเข้าป่านะเนี่ยดูดิ ทางโคตรขี้เหร่แต่ว่ารถเราไปได้สบายอ่ะทุกคน ไปมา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 โอ้โห เป็นไงทุกคน ทุลักทุเลมาก <laughs> โอ้งานนี้โคตรทุลักทุเลเลย ไม่หมูครับผมงานนี้ไม่หมูแน่นอนครับ เฮ้ยมาได้อยู่ครับมาได้อยู่อู้ล้อฟรีล้อฟรี เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วรถติดลมเอาแล้ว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 โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องอ้อมหน่อยนะทุกคนต้องตีวงอ้อมหน่อย รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยมันเป็นเนินอยู่ตรงเนี้ยทุกคน นี่ต้องอ้อมแบบนี้นะครับ ไปลุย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  โอ้โหทุกคนดู Let's go เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งทุกคน ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผมมุมมันสวยดีนะ โอ้โห ไง เสียงท่อโคตรลั่นครับ นี่เบิ้ลหน่อยครับเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ไม้โคตรหนักอ่ะทุกคนเห็นแบบนี้ไม่ใช่เบาๆนะเนี่ย ประมาณห้าตันได้ครับผมห้าหกตันนะครับผมไม้ทั้งหมดเนี่ย โอ้ครับ อ่าได้ครับพ้นมาแล้วโอ้โหอุ้ย ติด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 ไล่ติดไล่ ติดไล่อ่ะ โอ้โหล้อฟรีเลยทุกคนล้อฟรี <laughs> รถไถล้อฟรีเลยอ่ะ โอ้รู้สึกว่าเราต้องลากเอาแล้วแหละทุกคนรู้สึกว่าหางระเบิดเราติดนะครับ ปัญหาเดียวเลย <laughs> นี่แหละท้องมันขูดนะครับผมรถมันต่ำนะไอหางหางระเบิดมันต่ำนะทุกคนนะ เออ เราต้องลากเอาแบบนี้แหละนะครับ ไปครับผมตอนนี้ก็ถึงทางดีแล้วไม่มีติดแล้วทีนี้ ถึงทางเรียบแล้วครับ มามาแมนนี่ ตีวงหน่อยละกันนะครับ ไปครับทีนี้ไปลงเลื่อยกัน อุ้ย รถไถเราวิ่งได้สามเอ็ดอ่ะทุกคน <laughs> ไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหนี่หางรถเบนซ์เราแอนหน้าเลยอ่ะ แมนขับภายในบ้านละกันนะครับ บรรยากาศสมจริงมากครับผมเหมือนขับรถไถจริงๆเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้ก็เป็นทางเข้าป่าเหมือนกันนะเนี่ยมีแต่ป่านะครับผม แบบนี้มีแต่ป่าอู้กิ่งไม้กิ่งไม้โอ้โอ้โอ้ โอ้ย งาใหม่สวตาหรอบัดนี้พี่น้อง ไปครับตอนนี้รอบกำลังมาครับผมรถไถ <laughs> รอบกำลังมาครับ แมนแมนแมน โอ้เท่จริงเลยทุกคน ไถนี่เป็นช่างหล่อเหลาอะไรแบบนี้ มันเป็นรถไถใหญ่อะทุกคนแรงมันเยอะครับรุ่นนี้ ลากอ่าลากแบบว่าลากพ่วงหนักๆนี่สบายเลยอะขนาดเมื่อกี้ทางขี้เหร่นะ เมื่อกี้นะถ้าเอาหัวลากมานี่จบนะทุกคนวิ่งไม่รอดครับผม ถ้าเอาหัวลากมานี่บอกเลยติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ดีน่าเอารถไถมาครับแล้วก็ลงเรื่อยมันอยู่ไม่ไกลด้วยนะครับอยู่ประมาณสิบโลครับผมห่างจากป่าประมาณสิบกิโล อยู่ไม่ไกลนะครับเนี่ยต้องวิ่งเข้าเมือง ขับรถไถเข้าเมืองอ่ะทุกคนเป็นไง โคตรเท่เลย ชวาบ เอ๊เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ เอ๊ะต้องเลี้ยวทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหลงทาง อ๋อไปทางนี้ก็ได้ เนี่ยทุกคนมันมีแต่ป่านะครับ ป่าแบบเยอะเลยอ่ะ แบบเนี้ย นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงโรงเลื่อยแล้วครับทุกคนนะ ถึงโรงไม้แล้ว โน่นโน่นโน่นเห็นป่ะเห็นป่ะโน่นอยู่ตรงนู้นครับ มองเห็นโรงงานตั้งแต่ไกลๆเลย มาแล้วครับบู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 ดูผมชอบเสียงท่อมากเลยอ่ะทุกคนเสียงท่อมันสมจริงดีนะโคตรชอบเลย <laughs> ดูครับผมลงเลื่อยอยู่นู่นเห็นป่ะโน่นๆที่มีขอนไม้เยอะๆอ่ะ ปั๊บเลี้ยวไปโลดฟ้าบนี่ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำบ่นี่ เดี๋ยวเรามีงานมาขุดสระอีกนะครับ งานขุดสระ เหลืองานขุดสระอีกนะครับผม งานเยอะครับช่วงนี้งานสิบล้อเริ่มมาแล้วครับ จากที่ไม่มีงานสิบล้อเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ตอนนี้งานสิบล้อเริ่มกลับมาแล้วนะ นี่นี่ครับลงเรื่อยครับผมลงเรื่อย มันให้เราเอาเอาไปไว้ตรงไหนวะเนี่ย เป็นโรงน่าจะเป็นโรงเลื่อยไม้ไม่โรงเลื่อยไม้ก็โรงย่อยไม้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยแล้วกัน ปั๊บ เออเอาลงตรงไหนเอ่ย เอาลงตรงไหนครับพี่ มันให้ผมเอาลงตรงไหนนี่เดี๋ยวเอาไว้กับพวกมันแล้วกันนี่นี่ เอาไว้กับพวกมันนะครับ นี่เลย ไป กดผ้าใบก่อน ปึ๊บ ไปครับเอาไม้ลงกันครับทีนี้ เดี๋ยวตอนลงนี้ผมว่าผมจะดีดลงดีดลงเลยนะทุกคนนะ <laughs> ดีดไม้ลงอ่ะทุกคนนี่ ดีดลงอย่างเดียวครับผมดีดลงดีดลงเลยนี่ ดีดลงอย่างเดียวครับดีดลงอย่างเดียว ลงง่ายครับผมตอนลงตอนขึ้นนี่แบบโคตรนาน ตอนลงนี่เขี่ยลงเขี่ยลง เดี๋ยว ที่สเปซสปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีรถคีบไม้มาคีบอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ เออไม่ต้องตกใจไปนะเดี๋ยวหาว่าพี่อูวางไม่ระเบียบเลย <laughs> วางไม่เป็นระเบียบเลยอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมมันเอาไม่ลงวะตอนนี้ เออ ไว้ ไปไปลงลงลงไปลงไปลงไป ตอนนี้ก็โยนไปโน่นเลยโอ้โห เพียงไปโคตรไกลเลยทุกคน ครับเสร็จงานแล้วครับผม ไป เราถอยรถไปก่อน ถอยรถออกจากตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะมีรถคีบไม้มาคีบอีกทีหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอไอลงไอไอเครื่องจักรตัวนี้มันลอยได้เว้ยทุกคนดูดิ <laughs> มันไม่ติดพื้น เอเคโคตรเท่เลย เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยนะครับ เอาล่ะนะครับผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ